สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาติดตามข่าวคราวของโครงการแทรมจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งประดิษฐ์ขึ้นโดยฝีมือคนไทยนะครับ โดยคาดหมายว่าจะทดลองวิ่งภายในกลางปีนี้ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ สำหรับโครงการวิจัยพัฒนาต้นแบบระบบรถไฟฟ้ารางเบาจังหวัดขอนแก่น หรือว่าแทรมจังหวัดขอนแก่นนะครับ จะมีการเตรียมวิ่งทดสอบภายในกลางปีนี้ โดยพัฒนาต่อยอดสอดคล้องกับโครงการรถไฟฟ้ารางเบา LRT จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเตรียมการก่อสร้างเส้นทางนำร่องระยะทาง 26 กิโลเมตร ซึ่งสำหรับโครงการวิจัยพัฒนาต้นแบบระบบรถไฟฟ้ารางเบาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือว่าบพข.โดยสนับสนุนทุนในโครงการวิจัยและพัฒนาต้นแบบให้แก่ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น และบริษัทชทวีจำกัดมหาชน เพื่อให้ได้ต้นแบบขบวนรถไฟฟ้ารางเบา ซึ่งจะเตรียมรองรับเส้นทางเมืองขอนแก่นในอีก 3 ปีข้างหน้าหรือว่าประมาณปี 2568 ทางด้านดร.ไพวันเกิดตรวจอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ในฐานะหัวหน้าโครงการวิจัยได้กล่าวว่า นอกจากตู้รถไฟฟ้าแล้ว การวิจัยครั้งนี้ยังต่อยอดมาจากการศึกษาเดิมจนสามารถผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำหรับการผลิตในระดับอุตสาหกรรม ซึ่งชิ้นส่วนดังกล่าวได้แก่โบกี้สำหรับรถไฟฟ้ารางเบาชนิดพื้นต่ำ ตัวถังสำหรับรถไฟฟ้ารางเบาชนิดพื้นต่ำ มอเตอร์ลากจูง อินเวอร์เตอร์ขับเคลื่อน ระบบปรับอากาศ แผ่นตกกราฟสำหรับรถไฟฟ้ารางเบา ระบบจ่ายไฟฟ้าเสริม อุปกรณ์ยึดเหนี่ยวราง แล้วก็รวมถึงหมอนคอนกรีตอัดแรงผสมยางพารา ซึ่งสำหรับการศึกษาวิจัยครั้งนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนจากเอกชน 3 รายก็คือ บริษัทชทวี บริษัท Total Innology และห้างหุ้นส่วนจำกัดเทพประธานพรวัสดุภัณฑ์ ทั้งนี้หลังจากการประกอบต้นแบบแล้วเสร็จ จะมีการทดสอบการทำงานตามฟังก์ชันทดสอบคุณลักษณะทางกล คุณลักษณะทางไฟฟ้าที่ศูนย์ทดสอบมาตรฐานในประเทศ เช่นที่ศูนย์ทดสอบมาตรฐานระบบขนส่งทางราง เพื่อนำข้อมูลการทดสอบไปปรับปรุงคุณภาพต่อไป แล้วหลังจากนั้นนะครับจะเป็นการนำชิ้นส่วนต้นแบบมาประกอบรวมกันเป็นขบวนรถไฟฟ้ารางเบาต้นแบบและทำการทดสอบวิ่งในเส้นทางทดสอบในพื้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นและเส้นทางวิ่งบริเวณรอบบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโครงการรถไฟฟ้ารางเบา LRT จังหวัดขอนแก่นที่กำลังจะดำเนินการก่อสร้างเส้นทางวิ่งรวมถึงการพัฒนาพื้นที่บริเวณรอบสถานีหรือว่า TOD ซึ่งสำหรับรถรางหรือแทรมดังกล่าวนะครับได้ประกอบขึ้นจำนวน 2 คันด้วยกัน ซึ่งได้ออกแบบและวิจัยโดยดร.ไพวันเกิดตรวจอาจารย์สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นและคณะนะครับ ซึ่งได้มีการนำมาจัดแสดงในงานนิทรรศการหัวข้อขนส่งสาธารณะเชื่อมเมืองเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้สนใจ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ